สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชม1คันนะครับ คันนี้สวยมากๆ ใครหาอยู่ห้ามพลาดนะครับ FD Civic นางฟ้านะครับ ปี 2008 นะครับ 1.8 ออโต้น้ำมันล้วนสภาพสวยๆ แบบนี้นะครับ จัดได้จัดเลยนะครับ 259,000 บาทนะครับ ใครจะผ่อนก็ประมาณ 5,800 นะครับ นี่สภาพงามๆแบบนี้ ประกันชั้นหนึ่งติดอยู่ด้วยนะครับ คันนี้รับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้ 10,000 กิโลเมตรนะครับ ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งานรถอยู่กระทุ่มแบนนะครับ ลองชมดูได้สนใจหรือเปล่าหาอยู่หรือไม่ ชอบจัดได้จัดนะครับ สภาพงามๆมีมาไม่บ่อยนะครับ ราคาเปิดมาก็ไม่แรงนะครับ ตัวนี้เป็นไฟแปดเหลี่ยมด้วยนะครับ ต้องบอกว่าคุ้มแน่นอนที่ใครกำลังหานะครับ ตัวนี้ดูแลไว้อย่างดีนะครับ เข้าศูนย์ตลอดครับ มีประวัติเช็คได้ครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยนะครับ งามจริงๆครับ ใครหาไว้ใช้งานจัดทรงมาให้เรียบร้อยนะครับ ลองชมดูด้วยตาของท่านเองได้เลยนะครับ สภาพงามๆแบบนี้ต้องบอกว่าไม่มีมาบ่อยๆครับ ราคาเปิดมาก็ไม่เจ็บไม่แพงนะครับ ชมดูได้ตรวจสอบดูได้นะครับ สภาพภายในดูใหม่มากๆนะครับ ใครหาอยู่รีบเลยนะครับพรุ่งนี้ไปเต็นท์ได้เลยนะครับ รถเต็นท์นะครับเขาจัดไฟแนนซ์ให้เราได้นะครับ คันนี้สภาพงามๆนะครับ ใครจะซื้อสดก็ไปเจรจาต่อรองราคาสดคงลดได้อีกเยอะครับ ไม่ต้องกังวลเลย หาเอาไว้ใช้งานไม่พลาดไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แบบนี้ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับพี่น้อง Civic FD นางฟ้านะครับดูครับสุดจัดขนาดไหน
ถ้าท่านกำลังหารถไว้ใช้งานนะครับ ลองคิดพิจารณาตามผมได้เลยครับสุดจะคุ้มครับ
งามเนียนนวล
ดูทรงซะก่อน
มากๆนะครับ ต้องบอกว่าคุ้มแน่นอนถ้าใครกำลังหารุ่นนี้นะครับสำหรับคันนี้ต้องบอกว่า
ดูเลขทะเบียนก็งามนะครับสอง หน้าสองหลังโอ้โห สวยๆ ใครชอบ
สวยงามใครชอบรีบจัดจัดได้จัดครับไปดูรถทดสอบทดลองขับได้เลยนะครับสภาพแบบนี้ไม่มีมาบ่อยๆนะครับมีก็จะมีอีกราคาหนึ่งครับ
รีบตัดสินใจรีบโทรหานะครับไปทดสอบตรวจสอบรถนะครับอะไหล่เยอะไม่ต้องกังวลเลยครับนี่มันทรงงามๆแบบนี้ ทำเองไม่ได้แน่นอนนะครับ
ซึ่งไม่ใช่ราคานี้แน่นอนบางทีไม่ใช่ตัวแปดเหลี่ยมด้วยนะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับในแฟนคลับแฟนเพจ Facebook นะครับ
เราไปซื้อแท็กซี่ปลดป้ายเนี่ยอย่างเดียวนี่ก็ 5-6 หมื่นแล้วนะครับ ยังไม่รวมค่าปลดป้ายนะครับ อันนี้สภาพเขาทำมาให้แล้ว
และใน YouTube นะครับมีคนรีวิวเฉพาะ FD นางฟ้าอย่างเดียวล้วนๆเลยครับ
ทำสีแล้วไม่รู้ว่าสีจะอะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้ดูสวย จัดได้จัดเลยครับ
คุณจะแต่งคุณจะทำอะไรเขาสอนแบบจับมือทำได้เลยนะครับ
ภายในเป็นลายไม้ด้วยนะครับโอ้โหสุดคุ้มครับ 89,000บาทผมสันนิษฐานต่อรองแล้ว
คันนี้สวยจริงครับต้องบอกว่าห้ามพี่ลาดนะครับคำเดียวที่พูดได้ตอนนี้
พ น้องสมาชิกได้รถงามๆแน่นอนนะครับ บอกเลยห้ามพลาด
ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับใครสนใจเน้นให้ไปดูรถทดลองขับได้เลยนะครับใครเครดิตดี
จัดได้จัดครับดูทรงดูสภาพรถนะครับ ปี 2012 เกียร์ธรรมดา
จัดได้จัดนะครับ
1.6 สุดจะ
ไม่ประมาณ 190,000 นะครับ เช็คตรวจสอบกันอีกทีได้เลยนะครับ สภาพแบบนี้หาชมหาดูได้ยากครับ จัดทรงสีสวยครับ ล้อยางยังใช้งานได้อีกนานครับ แบบนี้เลยครับ ก็เอามาฝากนะครับสำหรับใครที่กำลังเล็งหารุ่นนี้อยู่นะครับ คันนี้ถือว่าสวยสมบูรณ์พร้อมจริง ๆ ครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยครับงามๆแบบนี้ราคานี้ไม่เจอบ่อยๆ แน่ ชอบสนใจเน้นให้ไปดูรถตรวจสอบสภาพทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ รถอยู่กระทุ่มแบนครับ สวัสดีครับ